สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวไทย สวัสดีสบายดีทุกคนทุกท่านที่กำลังเบิ่งกำลังชม ช่องบ่าวฝั่งลาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่สะออนเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า กดติดตามไว้หลายๆพี่น้องจ้า เนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามอยู่ทางอัน TikTok นำ ถ้าอยากม่วน <laughs> ชื่อช่อง TikTok ก็บ่าวบอย พิมพ์เข้าไปโลดก็สิเห็นรูปเฮาเพอเวอร์อยู่ ออนซอนหมากอันนี้เด้ ส้มโอ เสียดายแต่เป็นหมากส้มโอส้มพี่น้องจ๋า ตอนนี้เราอยู่ที่เรือนของยาย ยายที่บ้านเพิ่นใกล้ๆกันกับบ้านแม่น้องเทนนั่นแหละเนาะพี่น้อง ที่หลายผู้หลายคนถามหา มามื้อวานนี่ก็มานั่งเว้ากัน โอ้ย มีความสุขดี เว้าเพิ่นเว้าภาษาเขมร เราผู้ฟังบ่รู้เรื่องนี่ที่จะ โอ้ย ปวดหัว แต่ก็มีความสุขนำลาวพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตามหาว่าไปไสแล้ว
เออ เฮาย่างไปน่ะ ลาวถามหาเลย
อันเพิ่นว่าคิดถึงเองมากเลย เพิ่นมาจับแขนแล้วก็ลูบ ติดดอน
เพิ่นว่าอิหยังซะ
จัก อยากหัว
เว้ากับลาวโลด
ตะเมงเฮิม
เป็นหยัง
มันบวมเพิ่นว่า บวมเหมือนเพนแขวเรา
ก็สิเห็นอยู่ในช่องบ่าวฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรก แม่น้องเทนก็มาถ่ายคลิปลาวก็ยอดวิวก็สูงขนาดเลย ผู้ติดตามก็หลาย เออ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเด้อ เพราะว่าคนที่ติดตามช่องเฮาน่ะอาจสิยังบ่ทันเห็นเนาะ กะลาวก็อยู่ผู้เดียว แต่ว่าลาวมีลูกมีหลานอยู่เด้อพี่น้อง
มี
หลานลาวก็ส่งกับข้าวยามเช้ายามแลง
เสาร์อาทิตย์ลาวก็มาเล่นนำ บางทีก็พายายขวบไปเล่นอยู่เฮือนเพิ่น อันนี้สงสัยสิแบบ คันสิเอาไปก็ยันเข็นใส่ล้อ เพราะว่าลาวย่างบ่ไหวแล้ว ตะกี้นะเอาล้อมาใส่ลาวได้ มีรถเข็น ไปอยู่นำมันหลานในสองมื้อมั้ง
จักหน่อยเพิ่นสิว่า บางคนน่ะพัดสิว่า อั่น
ทำไมไม่มีใครดูแล
เออให้เลาเหยียบทาง
บ่แม่นดูแลจ้ะ
แล้วพัดสิว่า เออ
กับข้าวกับน้ำ
ทิ้งพ่อทิ้งแม่จั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นบ่แม่น
บ่ เพิ่นบ่ได้มีครอบครัวได้ยายเนาะ
เลาบ่ได้มีลูกเลยแม่นบ่
แม่นบ่มีลูกมีแต่หลาน เบิดสองเอื้อยน้องเราบ่มีเอื้อยน่ะตายก่อนตะกี้อยู่กับเอื้อยสองคนเอื้อยแล้วมาเสีย
อืม อยู่ไส อยู่ในนี้นะ
บ่ได้แล้ว ยัง
หลายรูโพดบ่
เพิ่นว่าคือบ่ซื้อคำใส่ เอาเงินมาไปซื้อคำน่ะ
<laughs>
<coughs> อีลูกมังฮู้หั้นเด้คือบ่ซื้อ
หันหน้าไปหาเลาพู้นเฮ้ย <laughs>
อ๋อแล้วมันเมียนต่างติ่ง ตุสตางติงนมอ้อยอะเพนซี่
อยากให้ซื้อทองใส่พี่น้อง อืม
เฮาเลยว่าบ่มีเงินซื้อคันมีเงินน่ะสิซื้อไว้เอาเงินไปซื้อขนมซื้อแนวกินให้ลูกเฮาว่า
อืม
ตาเร็วบ่ค่อยเห็นหาเราแต่
ได้หมากองุ่นมาฝากเพิ่นพี่น้อง มื้อวานนี้เข้าเมืองก็เลยได้หมากองุ่นมา
เมื่อมัน เกี่ยวหมากได้บัด
อืม แล้วก็กินหมากองุ่นแล้วก็สิกินหมากต่อ ที่จริงน่ะหลานเลาเอาไปอยู่นำแล้วแต่เลาอยู่บ่ได้
กลับมาเขาก็จะกลับมาส่ง
ด้วยความเคยชินอะนะเนาะ แบบว่าผู้เฒ่า เคยชินเลาก็กลับมาอยู่บ่อนเก่า แต่ว่าเลาเว้าภาษาไทยบ่ได้บ่
แม่น
เว้าแต่ภาษาเขมรอย่างเดียว
เขมรอย่างเดียว
อายุเลาเท่าใดถามดูเฮ้ย ถามดู
อะเว้าภาษาเขมรนี่บ่ค่อยอายุยายประมาณเฮ้ยอายุ80เฮ้ย
เลยเราว่า
80 90เลยบ่จักแหละ
อืม เลยอีหลี
อายุยายประมาณจะนับเฮ้ยมันจะยากพยักหน้าจักเท่าใด
อือฮึ
คนถามก็จักสิถามแบบใดบ่
สิฮอด100แล้วแหละเบิ่งทรง
90ประมาณ90นี่จ้ะ
อืม
บ่อันนี้ยังปู่บุตรเรายังดีกว่าเดะที่เราเสียนะเรายังแข็งแรงปู่เห็นบ่ยังย่าง
เท่าใดปู่เนาะ
ปู่90
โอ้ย ยายนี่กุเลยแน่นอน90นะเราว่า
แต่ผู้เฒ่าเนาะสมัยก่อนเพิ่นแข็งแรงเด้
เออ เลาแข็งแรงได๋
แข็งแรงคือว่าเรามักกินผักกินหญ้าเนาะ
เพราะว่ากินผัดบ่ได้กินคือ
หาหยังอีกล่ะ
ซุมื้อนี้เนาะ
หึ ง่ายหยัง ฮู้บ่ นี่บ่
เฮ้ยคันไปเห็นกับตาหมากแล้วซื้อมาให้เลาใหม่แหน่เด้อ
เออ เออ หาปูน
เลาสิบ่ใช้อีกซะเนาะไปซื้อมาให้เลาใหม่
หาตัวนี้ถิ่มไปหาอันเก่าอีกแล้ว ปฏิว่าเขาลักของเราอีกซะ
อืม อืม บ่ซื้อดีกว่า
แล้ว
ผู้เฒ่าน่ะห่วงคือหยังในห่วงสมบัตินะ โดยเฉพาะขันหมาก ถามว่า
เพิ่นถามว่ามีพี่น้องจักคนหาคนมันก็เลยว่าเพิ่นก็เลยจมมาโอ้ยเนาะพ่อกับแม่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นว่า
อืม เกิดแก่เจ็บตาย
ตอนตะกี้นะ อันเพิ่นหายายเนียงนะ
ยายเอ๊ย
อะไร
เพิ่นถามว่าผู้ชายจักคนผู้หญิงจักคนลูกอีแม่
อืม อือๆ
เพิ่นว่าย่าไล่เฮาหนีหายายเนียงเนี่ย
อืม
มึงน่ะไล่มันหนีว่ะ
เพิ่นไปเว้าภาษาเขมรใส่เขาเนาะ
ตะกี้เรายังย่างได้เด้ตอนไปใหม่ๆเราไปถามคู่มื้อ
<chuckles>
บ้านเฮ้ย จ้ะ บ้าน ใบเฮ้ย
พี่น้องเอ้ยก็เลาก็สิอบอุ่นขึ้นมาแหน่เพราะว่าแม่น้องเทนก็มาอยู่ใกล้
เราว่า เราถามเขาว่ามีหลานจักคนแล้ว เขาว่ามีสามเขาว่ามีนี่กับบักบัดกับอีหลัดเนี่ย
อืม อืม เลาก็สิอบอุ่นแหน่เลาก็ได้เลาก็สิบ่เหงานะ
โอ้ยคันแม่นย่างได้เราย่างไปหาแล้วนี่
อืม
จากบ้านกับเต้าหากันเลยคู่มื้อแล้วนะ
ก็แม่น้องเทนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิได้มาเล่นนำเลาก็ได้
แม่น
มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อันตอนนั้นปีกายน่ะน้องเท่งกับน้องแก้มน่ะมาหยอกยายว่ายายซื้อ ส้มตางติ้งนมแล้วก็ให้คนละ20 บาทเด้
มาขอเงิน
มันแกล้งยายนั่นเทนกับแก้มนี่
อื ม
แล้วก็ ขออะไรมันก็แล่นหนี
<chuckles>
แล้วก็นายโกนน่ะหน้าเจ้าหน้าเจ้าแล้วแบบ
อืม
เวียส้มตางติ้งนมมันขอเงินซื้อขนมมันหยอกยาย
อืม
ไอ้เทนมันหูจักว่าภาษาเขมรมันเว้า
อืม
มาฟังเอฟังยายด่านี่แหล้ว
<chuckles>
ติงเอ้ย ฮู้ อ๋อ อยากได้ที่เป็นอยากได้ผูกนอน
อิหยัง
ที่นอนเด้ อืมเพิ่นอยากได้อัน เพิ่นอยากได้ที่นอน
เลาเจ็บหลังเบิ่งหลังเลาดู
เอา
ผู้ใหญ่ใจดีต้องเข้าแล้วแหละ
อ๋อห้องกันแบบว่าเพิ่นจ่อยเนาะกระดูกกันสันหลังนี่
แล้วเลานอนอิหยังซั้นเดี๋ยวนี้นะ
นอนสารธรรมดา
โอ๊ย
อืม
ยายอยากได้ที่นอนพี่น้อง
เพิ่นอยากได้ที่นอน
ผู้ใดอยากซื้อให้เลาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็ บ่แพงประมาณ500-600เนาะธรรมดา
เออๆแบบที่นอนอันในปิกนิกน่ะเนาะ
500-600ก็พอนอนผู้เดียว สำบ่สิตีลังกานอนนี่นะซะเนาะ ปกติก็นอนกลางมุ้งคือบ่เห็นมีมุ้งเนาะ ก็สิว่าถามมุ้งก็สิตามภาษาเขมรว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็กะเกือกะกาอยู่
เลานอนกางมุ้งอยู่นี่ ขอโทษเด้อพี่น้อง
มีแต่พัดลม
หือ
มีพัดลม
โทษเด้อยาย เลานอนในไส
นี่
นอนในเตียงนี้
เด็กเห็นบ่ เด็กนี่
อยู่ทางในมีหยังซะเฮ้ย
เพิ่นให้ย่างไปเบิ่ง
เบิ่งเด้อยาย
เออย่างไปเบิ่งแล้วอะ
ครัวเลาบ่เฮ้ยอยู่ในนี่
เบิ่ง
โอ๊ยเลานอนในเตียงนี่
นอนตัวนี้
มุ้งก็บ่มี
เอาใส่หมอนไปใส่ไหนเบิดแล้ว
โอ้ยพี่น้องที่เรามาถ่ายคลิปนี้เราบ่ได้มีเจตนาที่แบบว่า สิเฮ้ยปิดไฟนะเปลืองไฟเรา เนาะ
ลืมแล้วค่ะ
เราบ่ได้มีเจตนาที่แบบว่าสิให้คนเบิ่งไปโจมตีลูกหลานเลาเด้อ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าไผก็ตามแต่อยากซื้อที่นอนให้เลาก็โอเคอยู่เดะ เนาะเฮ้ย เอาแบบ น้อยๆหั้นนะบ่ต้องใหญ่
เพิ่ นอนุญาตให้เขาในเฮือนเพิ่นเพิ่นว่าเขาไปเบิ่งรถแล้วว่า
อืม
โจรโจรแล้วว่า โจรโจรแปลว่าอันให้เขาบ่แม่นโจรเด้
อืมเข้าไปเลย โอ้ยเนาะ
ตัวเราเก็บเราว่าเราเก็บใส่ตะกร้าปกติเรานอนตามมุ้ง
จะแม่นเดะ บ่เฮาน่ะบ่ได้เข้าใจว่าที่เธอมาถ่ายคลิปแล้วนะ คิดว่าเลานอนที่นอนอยู่ทางในพู้นใด
เบิ่ง
เลามีมุ้งอยู่ โอ๊ยฉันอยากจะรวยเด้ ฉันอยากจะรวยฉันอยากจะมีรถฉันจะ ขับไปซื้อมาให้เลยนี่ โทรมาแหน่เฮ้ย
ก็เบิดเลยเพิ่นบอกให้เปิดไพ่เบิ่ง
อืมๆๆ
เบิ่ง
เฮ้ยต้องถามเลาข้างแล้วว่าเลานอนในนี่นะ
อืม
เฮ้ยเลาใส่น้ำในไส
ก็อัน ให้ใหญ่เรา
เดี๋ยวจั่งมาล้างพัดลมให้เลาใหม่เด้อบ่ว่าง ว่างจั่งมาเช็ดพัดลมให้เลาใหม่ ยายอยากได้ที่นอนพี่น้องเลาเจ็บหลังโอ๊ยก็แม่นหั้นแหละนอนนั่น สงสารเด้ <laughs> สงสารก็บ่แม่นว่าสิมาถ่ายคลิปโจมตีลูกหลานเขาเจ้าได้พี่น้อง
บ่ได้ได้พี่น้องไปโจมตีเขาเจ้าบ่ได้นะ
บ่ได้ได้
เสียเฮานะ
เสียเฮา ไผอยากซื้อให้ก็ซื้อ ถ้าว่า
ก็จะไปคอมเมนต์ว่าทำไมยายหลานไม่ดูยายซั่นจังซี่บ่ได้เลย
แบบว่า ดูแล เขาเจ้าก็ดูแลคือกันบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าก็ดูแลแหละ
สิมาเบิ่งคลิปแล้วโจมตี เราบ่ได้มีเจตนาที่ว่าสิให้ผลกระทบแบบไปถึงลูกหลานลาว
ห้อง ลูกหลานก็จะบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะ
<coughs> บ่แม่นว่าเบิ่งคลิปแบบว่าไปโจมตีบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย เราโดนเต็มๆแล้วเดะนี่
จะเป็นบ่อนทางลานสาวเที่ยว
อยากมีเงินเดะเนาะ สิซื้อมาให้เลา
ปรำ
อือ
เต โนจุมโกน
บอกเลาว่าสิเมือแล้ว
เถื่อแสล
บอกเลาเฮ้ยว่าสิเมือแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ยังเราเตียซันเดอร์ เราเตียเซิน
<chuckles> อือ
จะมาเลี้ยงกันไหน
บัดแล้วสิมาใหม่บัดนั้นนี่
ลางุนงุน
โอเค
อ่ะ โอเค บ๊ายบาย จะได้เห็นหรือบ่นะฮะ
<chuckles>
โอ้ยอับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าความใกล้ความไกลส่ำใดกับบ้านนั้นย่าน้องเทน
ยังว่าเราก้นได้ว่าคือทอด
ต้นหยังอันนี้เฮ้ย
มาริโมง
อ๋อ
คือเฮ้ยคือดอนมันคือหอด
เออ น้ำในไร่ ฝนตกแรงๆเมื่อคืนมันก็จวกๆลงเลยเดะนี่ ว่าแม่นเต็มอยู่บ่นี่
เป็น แม่จะมาใส่กะทิไหน
อุ้ยเต็มแหละ เลาเอาผ้าแยงนี่บ่อัดนี่
ไป
ฮะ
นี่ ต้องใส่ร้านซ้ามาเกลือใส่อันนี้ให้
อือๆ
ยังมาแรงมาเราเลิกงานมาแล้วก็มาเกลือน้ำให้ไม่ยาก
ผู้ด่านเต็มคักปานหยังน้ำก็ได้
เดี๋ยวมาแรงมาก ถ่านพวกนี้ ถ่านเขาสั้นมีแต่ร้านเราคนมาให้
อืม
มีพื้นเขาจะแก่มาก
เราดังไฟเองบ่วะ
ดังเอง เก่งนะ
จะเป็นหกเด้
เป็ดมันจะร้องตรงไหนวะ ตะไก
นี่ไงบ้านย่าแม่น้องเท็นทุกคน บ่ได้ไกลกันพี่น้อง
ไม่ไกลเฮา
โอ้ย ไม่ได้ไกลกันเลย แล้วดิฉันก็นอนอยู่ตรงนี้ ขนขี้ตอแหลมึงหน่อยนะ กูขี้เกียจดิ มึงหน่อย ฮอดแล้วทุกคน ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ